ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของสมุนไพรนะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็คือ ขมิ้นต้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นขมิ้นต้น นอกจากขมิ้นต้น นะครับ ที่เราเคยเห็นนะครับ จะเป็นขมิ้นว่านนะครับปกติแล้วจะมีขมิ้นว่านนะครับ นอกจากขมิ้นว่านแล้วจะมีเป็นต้นนะครับ ต้นก็ถือว่าเป็นไม้ขนาดกลางนะครับเป็นไม้ขนาดกลางนะครับ ลักษณะของใบนะครับ มาดูลักษณะของใบนะครับ ครับ ใบนะครับเรียวยาวนะครับ ใบเรียวยาวนะครับ ข้างล่างข้างหลังนะครับ สามารถรับประทานนะครับ รับประทานสดๆก็ได้นะครับ รับประทานสดๆนะครับ หรือเราจะนำไปลวกนะครับ กินกับน้ำพริกนะครับ สามารถทานได้นะครับ แล้วเราจะมาลองชิมว่าใบสดๆนะครับ รสชาติเป็นยังไงนะครับ รสชาตินะครับ ออก เปรี้ยวๆนะครับ เปรี้ยวๆนิดๆนะครับ จะไม่มีรสขมนะครับ นะครับ แก้ขับลมนะครับ แก้ขับลม สมมุติว่าเราอยู่ในป่า ท้องเราอืดท้องเฟ้อนะครับ เราไม่ได้พกพายาไปด้วย นะครับ สมุนไพรตัวนี้นะครับ สามารถ ช่วยบรรเทานะครับ อาการท้องอืด ตัวนี้จะเป็นลำต้นมาดูลำต้นนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ลักษณะนะครับออกสีเหลืองนะครับ ก็เป็นขมิ้นนี่แหละครับ แต่ตัวนี้จะเป็นต้นนะครับ เราสามารถไปต้ม น้ำร้อนนะครับ น้ำร้อน แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้นะครับ ขมิ้นต้น เป็นไม้ประเภทยืนต้นขนาดกลางนะครับ ก็สามารถพบเห็นได้ ในบริเวณของป่าเต็งรังนะครับ มักจะเกิดแถวป่าเต็งรัง นะครับ ลองไปหาดูนะครับ บ้านเพื่อนๆมีไหมครับ ขอบคุณครับ